ถกกันสนั่นโซเชียลเลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยอย่าไปล้อเล่นกับระบบความรู้สึกของผู้หญิง อกหักเพราะไปรักหลวงพี่ตายแล้วคุณผู้ชมครับ คือมีผู้หญิงสองคนแย่งที่จะครอบครองหัวใจของพระรูปนี้
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับ ตอนแรกผมก็เกาหัวอยู่หลายทีเหมือนกัน
นี่เหรอ
แล้วผู้หญิงบอกเลยนะว่า
ฮะ
ไม่ได้ตายคาผ้าเหลืองแต่จะตายเพราะสีกา โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นนะ ไม่ใช่เป็นพระเนี่ยหล่อเลือกได้ แต่งานเนี้ยเป็นพระ
ครับ
แล้วผู้หญิงสองคนเนี่ยบัฟกันไปบัฟกันมาในโลกโซเชียล
ตายแล้ว
เจ้าอาวาสปวดหัวเหมือนกัน
ครับ
บอกเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะนี่ แล้วมันมีข้อความที่เป็นแชทอะ แล้วมันเชิงชู้สาวตัดพ้อนึกออกไหม
โดยที่ผู้ชายเป็นพระ
นั่นแหละครับ
เพราะเขาวิ่งหนีเธอ เขาก็ต้องวิ่งหาคนที่เขารักที่ไม่ใช่เธอ
นี่พระพูดนี่คือคำพระ เป็นไงครับคุณอ๊อฟ
หัวจะปวด
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบเนี้ยแล้วคิดดูว่าผู้หญิงสองคนต้องมาตบมาตีมาแย่งกันเพราะว่าพระรูปหนึ่งเรียกพระได้ไหมอ่ะ เรียกนายคนนี้ได้ไหมอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเอาเป็นว่าเป็นเรื่องของสองหญิงกับหนึ่งพระโอ้โห
ครับ
แล้วภาพเนี่ยทั้งในกุฏิ
ครับ
ทั้งบนรถตู้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยนักข่าวเราไปคุยกับเจ้าอาวาสนะบอกว่าอ๋อพระรูปนี้เหรอ เขาอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
แล้วไม่ค่อยจะทำอะไรที่เป็นกิจของสงฆ์
นั่น
วัดก็ไม่ทำไม่ทำวัดปาฏิโมกข์ก็ไม่ทำไม่ค่อยได้เจอตัวแล้วเจ้าอาวาสยังยอมรับเลยว่า มีลักษณะเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยซ้ำเป็นมาเฟียวัดอ่ะ
ครับ
เก็บค่าจอดรถแล้วก็เอาเงินเข้าตัวเองนะฮะ
โอ้โห
ถามว่าเจ้าอาวาสนี่หลวงพ่อเคยได้ยินเรื่องผู้หญิงไหม ก็อาตมาเคยได้ยินบ้างแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานรอบนี้หลักฐานชัดเจนแล้วรู้ไหมว่าผู้หญิงเป็นใครคุณผู้ชมผู้หญิงคือแม่ครัวที่อยู่ในวัดจ้ะ ก็เลยมีโอกาสใกล้ชิดกันด้วยการถวายพระถวายอาหารให้กับพระ
ครับ
เนี่ยใกล้ชิดกันมาก
อ๋อ
สุดท้ายมันก็เลยได้อย่างอื่นไปด้วยเลยนะครับคุณผู้ชมทีนี้เห็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ตั้งกรรมการสอบเนื่องจากพระรูปนี้ หนีออกจากวัดไป ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้ว โอ้ตายแล้วเข้าพรรษาต้องอยู่จำวัดไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิฮะ
ตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้นะครับเจ้าอาวาสบอกเองบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวไปอยู่ไหนฮะ
เท่าที่หลวงพ่อพอพูดได้
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ ไม่เหมือน ไม่สมควรที่เป็นพระ มันจะเป็นฆราวาสมากกว่ากิริยามารยาทไปทางนั้น มันคงจะเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะถ้าไม่จริงไม่หนีเราคนเราคงจะเป็นเรื่องจริง 100% นะเดี๋ยว
และระเบียบเนี่ยลูกวัดจะไปอยู่ที่ไหนมันจะต้องบอกหลวงพ่อก่อนไหม
อาตมา ตามหลักก็เป็นอย่างนั้นตามกติกาหรือตามมารยาทก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ที่เขาไม่ได้บอก
โอ
จริงๆก็เจ้าอาวาสท่านก็เหมือนกับว่าเป็นเจ้าบ้าน
้ ฮะ
นะก็น่าจะต้องคือต่อให้ได้ยินอะไรมาก็ต้องสืบก็ต้องดูบ้างไหมแต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยได้เจอหน้า
เพราะว่าเมื่อกี้ผมโทรพระสุพจน์ได้มีการโทรคุย อ้างว่าตัวเขาเนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบ
เขากลับมานอนวัดทุกวันเลย
มันไม่มีหลักฐานคาตาด้วย
หลวงพ่อรู้บ้างไหม
อืม
รวมไปถึงไปถามไวยาวัจกรวัด ก็บอกเองเลยนะครับว่าพระรูปนี้ที่มีปัญหาเนี่ย
เราในฐานะ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายๆอย่าง
ครับ
คนในวัดเขารู้กันดีว่าเป็นคนแบบไหนแต่มันไม่มีหลักฐานไงจึงยังไม่สามารถเอาผิดกับพระรูปดังกล่าวได้ครับ
แล้วก็เป็นศิษย์เก่าวัดแข ก็ มีความ เราก็เห็นเขาเอาเข้าไปถวายไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เพราะเรากุฏิเขาเราก็ขึ้นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเราขึ้นไป ไปสอดรู้สอดเห็นบางครั้งมันก็ไม่สมควร
แต่เราเคยเห็นมีผู้หญิงเข้าไปที่กุฏิคนเดียวอย่างนี้ไหมครับ
มีไหมข้างวันคงไม่มีหรอกเพราะกลางวันเนี่ยเป็นพระเยอะ พระก็เดินขวักไขว่พระก็ทำวัดกิจของสงฆ์อยู่
เนี่ยแล้วก็ไวยาวัจกรก็พาไปดูกุฏิของพระที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ
ครับ
เห็นว่าล็อกแม่กุญแจเอาไว้ด้วย
อันนี้
ก็เข้าไปดูข้างในไม่ได้แล้วก็แปลกเหมือนกันเนาะ
แล้วตกลงอยู่ไหมล่ะทีนี้
ไม่อยู่ไง
ก็ล็อกไปแล้วเนี่ย
ล็อกแล้วจริงๆน่าจะเข้าไปดูหน่อยว่าข้างในมีอะไร
เออใช่ใช่เอ๊ะแล้วแม่ครัวอยู่ไหมแม่ครัว
ใช่ไหมครับ แม่ครัวก็โทรไป ตืดแต่ไม่มีคนรับ
อ่า อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าไปทำอาหารให้พระรูปนั้นที่ไหนหรือเปล่า
อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมครับ
อ๋อนี่โอ้โห
นี่
ทุกช่อง
โอ้โห ข่าวนี้ เป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว
<laughs>
เอาแต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบมันไม่สมควรจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยบาปกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเหมือนกับผู้หญิงก็จะต้องแย่งกันสึกพระ
ใช่ใช่ใช่ ครับ เออ
ถ้ามองกันแบบนี้คุณผู้ชมทีนี้ครับ มีสัญญาณแต่ไม่มีคนรับใช่ไหม
ฮะ
นักข่าวเนี่ยก็ติดต่อกับพระ ที่เสน่ห์แรงรูปนี้ได้สำเร็จนะครับ
ครับ
แต่เจ้าตัวไม่อนุญาตให้เอาเสียงมาออกอากาศ บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผมถูกใส่ร้าย
อ๋อ
ภาพที่ถ่ายกับผู้หญิงทั้งหมดเป็นภาพของลูกศิษย์ไม่มีอะไรเกินเลย
ฮะ
คนในวัดที่มาถ่ายรูปเนี่ยเขามาเก็บภาพนี้เอาไว้ แล้วคุณผู้ชมครับ เพจFacebook ของแม่ครัว
ฮะ
โดนแฮ็ก
อ๋อ
มีคนไม่หวังดี
ฮะ
เข้ามาโพสต์ข้อความประมาณนี้นึกออกไหมว่าแบบไม่ได้ตายในผ้าเหลืองแต่จะตายเพราะสีกา
อ๋อ
คนอื่นเขาทำ
ฮะ
นะครับนี่ต้องฝากมาร์คซักเกอร์เบิร์กดูแลหน่อยนะฮะ Facebook มันถูกแฮ็กง่ายเหลือเกิน
ฮะ
นอกจากนี้นะครับก็บอกว่าให้แม่ครัวไปแจ้งความเอาไว้แล้ว เรื่องที่พระท่านออกจากวัด ก็ไม่จริงฮะตอนนี้ยังอยู่ที่วัด
อ้าว เหรอ
แต่ไม่ได้ออกไปไหน
หืม
เราอยู่วัดเดียวกันไหมฮะ
เมื่อกี้กุฏิเนี่ยล็อกกุญแจนะ
นี่ไง อยู่ข้างในเหรอ
อยู่แล้วใครล็อกข้างนอก
เห็นไหมตอนนี้เริ่มงงกันแล้วนะแต่เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยไม่มีคนอยู่ที่กุฏินะครับ
ครับ อืม
เรื่องนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติติดต่อเจ้าอาวาสเพื่อขอรายละเอียดแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ตั้งกรรมการด้วยก็จะสรุปความผิดของพระต่อไป เจ้าอาวาส ก็บอกว่าจะจำวัดที่นี่ได้ยังไงเล่า
ฮะ
ในเมื่อให้พระลูกวัดไปตรวจสอบดูแล้วไม่มีใครเห็นหน้าพระรูปนี้มาเป็นเดือนแล้ว
วัดไหน
ถ้าพูดจริงก็แล้วไปถ้าพูดไม่จริงมุสา
ใช่
เพิ่มอีก
เพิ่มอีก หลายข้อแล้วนะ ถ้าตามข่าวนะ หลายข้อแล้ว
จริงๆปรากฏตัวแล้วชี้แจง
เนาะ
จะได้เคลียร์จะได้จบเลย นะฮะ
แต่พระท่านบอกว่าอะไรนะโดนใส่ร้ายใช่ไหม
แล้วผู้หญิงด้วยนะจริงๆนะ
โดนแฮ็ก Facebook อีก
โดนแฮ็กด้วยผู้หญิงสองคนตีกันว่าพระ
คุณผู้ชมคิดยังไงฮะ <laughs> คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ